ป้องกันโรคเข่าเสื่อมง่ายๆนะครับด้วยการกิน 5 สิ่งนี้เลยครับ โรคข้อเข่าเสื่อมนะครับเป็นโรคที่นะครับพบกันมากนะในผู้สูงอายุนะครับจากสถิตินะครับพบว่าคนไทยครับเป็นโรคเข่าเสื่อมเนี่ยมากถึง 6 ล้านคนครับหรือคิดเป็นประมาณเกือบ 10% เลยนะของคนทั้งประเทศนะครับทุกคนเลยนะครับมีโอกาสเป็นโรคเข่าเสื่อมครับตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับผมและผู้หญิงก็มีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชาย 2-3 เท่าเลยนะครับที่สำคัญครับเมื่อเราอายุมากขึ้นมากขึ้นนะครับผมอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปครับผมเขาพบว่านะครับเมื่อเราอายุ 60 ปีขึ้นไปครับคนอายุ 60 ปีเนี่ยเป็นโรคเข่าเสื่อมกันถึง 40% เลยนะครับเป็นปริมาณที่ถือว่าเยอะพอสมควรเลยครับซึ่งสาเหตุแรกเลยครับผมที่นะครับมีผลต่อข้อเข่าเสื่อมนะครับคือน้ำหนักตัวครับน้ำหนักตัวเนี่ยรู้ไหมครับว่าเพียงน้ำหนักเราเพิ่มเพียง 0.5 กิโลกรัมครับข้อเข่าของเราเนี่ยครับต้องรับภาระเพิ่ม 1-1.5 กิโลกรัมเลยครับและอีกสาเหตุหนึ่งนะครับคือการใช้งานที่ผิดปกตินะครับอย่างเช่นนะครับการนั่งคุกเข่าการนั่งพับเพียบครับการขึ้นลงบันไดบ่อยๆนะครับหรือว่าการยืนนานๆยืนผิดท่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้นนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะผมเลยมีนะครับอาหาร 5 อย่างด้วยกันครับมาฝากทุกคนนะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับไปบำรุงนะครับกระดูกและข้อของเราครับผมจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับคือแคลเซียมครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยครับมีการใช้แคลเซียมออกไปทุกๆวันทุกๆวันนะครับดังนั้นเราควรทานเติมเข้ามาในทุกวันครับและแคลเซียมในอาหารนะครับมีปริมาณไม่พอกับที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันอยู่แล้วครับผมดังนั้นผมแนะนำครับควรหาอาหารเสริมหรือแคลเซียมแบบนี้นะครับมาทดแทนนะครับโดยเฉพาะนะครับใครที่มีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไปนะครับร่างกายจะสะสมแคลเซียมได้น้อยลงมากๆครับผมก็ควรทานแคลเซียมในทุกวันนะครับอย่างที่2นะครับคือวิตามินซีนะครับผมวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินสำคัญนะครับในการสังเคราะห์คอลลาเจนของร่างกายนะครับซึ่งคอลลาเจนนะครับจะช่วยครับทำให้ข้อเข่าของเรายืดหยุ่นได้นะครับและยังช่วยปกป้องข้อต่อและยับยั้งการเสื่อมสลายของมวลกระดูกครับผม อาหารที่มีพวกวิตามินซีสูงครับอย่างเช่นพวกผักผลไม้นะครับผมโดยเฉพาะผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเนี่ยจะมีวิตามินสูงนะครับก็พยายามกินผักผลไม้บ่อยๆนะก็ช่วยได้นะครับอย่างที่3นะครับคือวิตามินดีนะครับวิตามินดีเนี่ยคือวิตามินนะครับที่ทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นนะครับเมื่อเรากินแคลเซียมไปแล้วนะครับเราควรกินวิตามินดีนะครับควบคู่กันด้วยนะครับทำให้ร่างกายเราดูดซึมแคลเซียมที่กินเข้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับผมอาหารที่มีวิตามินดีเยอะๆครับอย่างเช่นพวกไข่นมโยเกิร์ตนะครับหรือว่าเราออกไปรับแสงแดดยามเช้าๆก็เป็นการรับวิตามินดีเข้าสู่ร่างกายอีกทางหนึ่งครับอย่างที่4ครับคือวิตามินเคครับผมวิตามินเคเนี่ยช่วยสร้างโปรตีนที่จำเป็นต่อกระดูกครับดังนั้นการกินวิตามินเคทำให้เนื้อเยื่อกระดูกเราแข็งแรงได้มากขึ้นครับและที่สำคัญนะครับวิตามินเคครับยังช่วยรักษามวลกระดูกนะครับลดความเสี่ยงที่ทำให้กระดูกหักหรือกระดูกเปราะได้ครับอาหารที่มีวิตามินเคสูงๆเช่นพวกบรอกโคลีนะครับหน่อไม้ฝรั่งนะครับผักกาดต่างๆนะครับเป็นต้นครับอย่างที่5ครับคือไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ โดยไขมันเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทเนาะคือไขมันอิ่มตัวและไขมันไม่อิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยพบบ้างในพืชแล้วก็ปลาทะเลน้ำลึกเป็นต้นนะครับซึ่งไขมันตัวนี้จะช่วยลดอาการอักเสบต่างๆของข้อเข่าเราได้นะครับซึ่งอาหารที่มีไขมันพวกนี้ครับอย่างเช่นพวกน้ำมันปลาน้ำมันมะกอกน้ำมันงานะครับผมหรือว่าพวกปลาทะเลต่างๆนะครับผมก็มีไขมันดีหรือไขมันพวกไขมันไม่อิ่มตัวนะครับก็ควรหามาลองทานกันดูครับถ้าใครนะครับไม่อยากข้อเข่าเสื่อมนะครับไม่อยากเดินลำบากนะครับก็ลองหาวิตามินที่ผมแนะนำนะมาลองทานกันดูนะครับอย่างเช่นแคลเซียมวิตามินซีนะครับผมวิตามินดีวิตามินเคนะครับแล้วก็พวกไขมันไม่อิ่มตัวนะครับอย่างเช่นพวกน้ำมันปลานะครับเป็นต้นนะครับ พวกนี้ก็จะช่วยให้ข้อเข่าเราแข็งแรงแล้วทำให้เราเดินได้ดีนะครับผมไม่ปวดเข่านะครับเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับสำหรับสาระดีๆแบบนี้นะครับผมก็จะมีมาแบ่งปันต่อเนื่องนะครับในทุกสัปดาห์นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจ Greenleaf ของเรานะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกสาระดีๆนะครับและถ้าใครนะครับคิดว่าสาระดีๆแบบนี้นะครับเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์นะครับผมไปให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ